สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาต้มน้ำสมุนไพรค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ สมุนไพรต้านโควิดของคุณแม่นะคะ จะมี จะมีหอมแดงข่าเหลืองนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แล้วก็กระชาย แล้วก็ใส่ขิงด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้มลงไปเลยนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ต้มลงไปเลยนะคะ เราจะต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะ พอได้เวลาแล้วเราก็เอามากรองนะคะ ทานแก้โควิดกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีจ้า นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้มมาได้ ยี่สิบ นาทีแล้วล่ะค่ะ น้ำก็จะเหลืองเลยนะคะเพื่อนๆ ต้มน้ำสมุนไพรนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมกระชายหอมตะไคร้นะคะเพื่อนๆ ดื่มต้านโควิดนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เหลืองมากเลยค่ะ หอมแดงนะคะ ใส่หลายๆอย่างเข้าไปค่ะ